สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท OKPay มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะแจ้งให้ลูกค้าทุกท่านทราบว่า ลูกค้าที่มีบัญชี OKPay Wallet สามารถฝากเงินสดได้โดยตรงโดยผ่านตู้ mypay ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ซึ่งขั้นตอนการเติมเงินใน e-wallet ของ OKPay ง่ายๆ เช่น หนึ่ง การเลือกภาษาด้วยการสัมผัสที่หน้าจอ ซึ่งคุณสามารถเลือกภาษารัสเซีย อังกฤษ ไทย จีน และเยอรมัน จากนั้นให้ทำการแตะที่ไอคอนการชำระเงินอื่นๆ เลือกบริการ e-money แตะที่ไอคอน e-money เพื่อดำเนินการต่อไปและไปที่ส่วนของ e-money เลือกไอคอน OKPay ในส่วนของ e-money แตะที่สัญลักษณ์ OKPay เพื่อดำเนินการต่อไป ขั้นตอนที่ สี่ เลือกข้อมูลการชำระเงิน ใส่หมายเลขประจำตัว OKPay Wallet ในรูปแบบ OKPay และรหัสของท่าน และแตะที่ปุ่มดำเนินการต่อไป ขั้นตอนที่ ห้า ใส่เงินของท่านในรูปแบบเงินสด โปรดตรวจสอบข้อมูลของคุณให้รอบคอบและใส่เงินสด และแตะที่ปุ่มจ่ายเงิน จำนวนเงินขั้นต่ำคือ สี่สิบ บาท เงินสกุลไทยบาทจะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสกุล ยู เอส ดี หรือดอลลาร์สหรัฐ โดยอัตโนมัติถูกย้ายไปอยู่ในกระเป๋า OKPay Wallet ที่คุณได้ระบุไว้ในการเติมเงินโดยทันทีค่ะ ลูกค้า OKPay Wallet สามารถเติมเงินสดของท่านผ่านบริการตู้ mypay ได้แล้ว วันนี้ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ